สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักของคุณครูนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทยเราก็ เรียนมาจนถึงบทที่หกแล้วนะคะ พลังงานคือชีวิตค่ะ และในชั่วโมงนี้เราก็จะมาฝึกทักษะการฟังในเรื่องพลังงานคือชีวิตนะคะ หากนักเรียนพร้อมแล้ว ตอนนี้ไปเตรียมหนังสือภาษาพาทีของเราไว้เลยค่ะ เปิดรอไว้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนในบทที่หกพลังงานคือชีวิตนะคะ เราลองมาอ่านบทร้อยกรองกันก่อนนะคะ เพื่อเราจะได้ทราบว่าในบทนี้เราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องอะไร รวมถึงคุณครูจะทำการวัดผลหรือจะสอบนักเรียนในเรื่องอะไรบ้างนะคะ อ้าวพร้อมแล้ว เรามาอ่านพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ บทนี้มีความหมายทั้งหญิงชายต้องช่วยกัน ถนอมใช้พลังงานนั้น ชีพสุขสันต์สะดวกสบาย อักษรนำจำจงดี ควบกล้ำมีมากหลากหลาย อ่านถูกอย่างแยบคาย คำขวัญชาย แววเฉียบคม เป็นยังไงบ้างคะ บทนี้ เขาบอกว่าทั้งหญิงทั้งชายเราต้องช่วยกัน ถนอมใช้พลังงานก็คือใช้พลังงานอย่างทนุถนอม หมายถึงใช้อย่างประหยัด เพื่อการใช้ชีวิตที่สุขสบายของเราในภายหน้านะคะ ส่วนในเรื่องหลักภาษานั้น เราก็จะเรียนในเรื่องอักษรนำและคำควบกล้ำนะคะ นักเรียนจะต้องแยกให้ได้ว่าอักษรนำคืออะไร คำควบกล้ำคืออะไร และเราจะต้องอ่านให้ถูกวิธีด้วยนะคะว่าอักษรนำนั้นอ่านอย่างไร คำควบกล้ำอ่านอย่างไร รวมถึงการแต่งคำขวัญค่ะ อตอนนี้นะคะ หากนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ให้เปิดทักษะภาษาหน้า เจ็ดสิบหก เตรียมไว้เลยค่ะ แล้วตั้งใจฟังคุณครูอ่านนะคะ ในระหว่างที่ฟังคุณครูอ่านนั้น ก็ให้ลูกกวาดสายตาตามหนังสือของลูกไป แล้วก็พยายามจับประเด็นสำคัญจากการอ่านให้ได้ว่า ในเรื่องนี้มีใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไรนะคะ เอาพร้อมค่ะ ที่บ้าน เสียงผู้ประกาศข่าวทางโทรทัศน์ดังชัดเจน พรุ่งนี้ตั้งแต่หกนาฬิกา ราคาน้ำมันจะขึ้นอีกลิตรละสี่สิบสตางค์ โอ้โห ขึ้นราคาอีกแล้วเหรอ ต้องออกไปเติมน้ำมันรถ ส่งของก่อน พ่อพูดและรีบคว้ากุญแจ ขับรถออกจากบ้านไปทันที โอ้ย แย่เลย ของต้องแพงขึ้น เงินไม่พอใช้แน่ๆ แม่ร้องเสียงดัง ลูกๆนั่งงง เกิดอะไรขึ้น ทำไมพ่อกับแม่จึงดูเดือดร้อน ที่ตลาด แม่ค้ายื่นถุงใส่ของให้ลูกค้า ทั้งหมด สามสิบสอง บาทค่ะคุณ สามสิบ บาทถ้วนๆได้ไหมแม่ค้า ลดราคาลงหน่อย โถ คุณ เห็นใจแม่ค้าเถอะ น้ำมันก็แพง แค่นี้ก็ขาดทุนแย่แล้วค่ะ เสียงแม่ค้าโอดครวญอย่างน่าสงสาร ที่ร้านอาหาร เจ้าของร้านนั่งปรับทุกข์กับลูกจ้าง มีคนนั่งรับประทานอาหารอย่างเอร็ดอร่อยอยู่ สองถึงสาม คน น้ำมันขึ้นราคา แก๊สขึ้นราคา อาหารในร้านของเราก็ต้องขึ้นราคาตาม ต่อไปจะมีใครเข้าร้านล่ะ ถ้าเราต้องปิดร้าน แล้วเราจะไปทำอะไรดีล่ะครับลุง ที่โรงเรียน เป็นอะไรกันคะเด็กๆ ทำไมดูหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นกันเลย เกิดอะไรขึ้น ครูประจำชั้นทักทายนักเรียน คุณครูครับ แค่น้ำมันขึ้นราคา พ่อกับแม่ก็ไม่พาผมไปเที่ยว ทั้งที่สัญญากันไว้แล้วด้วย คุณครูขา หนูกินอาหารเมื่อเช้า ไม่อิ่มเลย แม่ค้าตักให้หนูนิดเดียว เขาบอกว่าน้ำมันแพง กินแค่นี้ก็แล้วกัน บ้านผมมืดไปเลยครับ เพราะแม่บอกให้เปิดไฟเท่าที่จำเป็น ไฟดวงไหนไม่ใช้ต้องปิดทันที หนูชอบอาบน้ำอุ่น ป้าก็ไม่ต้มน้ำให้ บอกว่าเปลืองแก๊ส ผมอาบน้ำนานไปหน่อย พี่ก็หาว่าเล่นน้ำ ไม่ประหยัด อีกหน่อยจะไม่มีน้ำใช้ เออหนอ แค่น้ำมันขึ้นราคาอย่างเดียว กระทบไปถึงน้ำ ไฟฟ้า แก๊สหุงต้ม และการดำเนินชีวิตของทุกๆคน ครูเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ปัญหาที่ทุกคนพบมาจากพลังงานเพื่อชีวิตทั้งนั้น ไม่ว่าน้ำมัน แก๊ส ไฟฟ้า และน้ำ เอาล่ะ มานั่งกันทางนี้ ครูมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ขณะนี้พลังงานหลักคือน้ำมันดิบ ทั่วโลก ทั่วทั้งโลกกำลังขาดแคลน และมีราคาสูง ส่วนใหญ่กลุ่มประเทศตะวันออกกลางเป็นผู้กำหนดราคาน้ำมัน และจะหมดเมื่อไรก็ไม่มีใครทราบ พอน้ำมันแพงก็มีผลกระทบต่อการคมนาคม การขนส่ง การผลิต กระแสไฟฟ้า การผลิตน้ำประปา การประมง และอื่นๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นอย่าโกรธหรือเสียใจว่าไม่ได้ไปเที่ยว ซื้อของแพง กินอาหารไม่อิ่ม เอาอย่างนี้ดีไหม ครูว่าเรามาหาวิธีคิดกันดีกว่า ว่าจะใช้พลังงานให้ประหยัดอย่างไร เพื่อที่เราจะได้มีพลังงานไว้ใช้ได้นานๆ เด็กๆ นิ่งไปสักครู่ แล้วผลัดกันพูดว่า ถ้าไฟยังสว่างพอมองเห็น ก็ไม่ควรเปิดไฟครับ ไฟดวงไหนที่ไม่ใช้ ก็ปิดค่ะ อย่าเปิดน้ำทิ้ง ขณะถูสบู่หรือแปรงฟัน ให้ปิดน้ำเสียก่อน แล้วค่อยเปิดใหม่ครับ ขึ้นรถเมล์หรือเดินบ้าง ไม่ต้องนั่งรถส่วนตัวตลอด ก่อนจะออกจากห้อง ปิดไฟ ปิดพัดลมเสียก่อน ถ้าขึ้นอาคารชั้นเดียวหรือสองชั้น ควรเดินขึ้นบันได ไม่ใช้ลิฟต์ จะได้ช่วยบริหารร่างกาย ทำให้หัวใจแข็งแรงด้วยครับ ขี่จักรยาน ถ้าไประยะทางใกล้ๆ ไม่ใช้รถยนต์ ไปทางเดียวกัน นั่งรถรวมกันไป ผลัดกันขับคนละวันครับ เวลาต้มน้ำ ต้องคอยดูครับ พอน้ำเดือด ปิดเตาทันที จะได้ไม่เปลืองแก๊ส ต้องเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ห้า เพราะช่วยประหยัดไฟครับ เปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอดประหยัดค่ะ อย่าเปิดปิดตู้เย็นบ่อย หรือเปิดทิ้งไว้นานๆครับ เตรียมผ้าที่จะรีดให้พร้อม แล้วรีดในคราวเดียวกัน พลังงานคือชีวิต ถ้าเรามีวินัยในการใช้ โดยคิดให้รอบคอบก่อนใช้ทุกครั้ง เราจะมีพลังงานใช้ไปอีกนาน ก่อนหมดเวลา นักเรียนช่วยกันแต่งคำขวัญ แล้วนำไปติดไว้หน้าห้อง เรามาดูคำขวัญที่นักเรียนติดไว้หน้าห้องนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไหนลองอ่านตามคุณครูนะคะ ประหยัดไฟคนละนิด ช่วยเศรษฐกิจของบ้านเมือง นักเรียนอ่านเลยนะคะ ประหยัดไฟคนละนิด ช่วยเศรษฐกิจของบ้านเมือง น้ำไฟมีคุณค่า โปรดอย่าใช้ให้สิ้นเปลือง เด็กๆอ่านตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้ำไฟมีคุณค่า โปรดอย่าใช้ให้สิ้นเปลือง ประหยัดน้ำประหยัดไฟ ช่วยชาติไทยพัฒนา อ่านตามอีกครั้งนะคะ ประหยัดน้ำประหยัดไฟ ช่วยชาติไทยพัฒนา พลังงานคือชีวิต รู้จักคิด รู้จักใช้ ได้คุณค่า เอาเด็กๆอ่านอีกครั้งค่ะ พลังงานคือชีวิต รู้จักคิด รู้จักใช้ ได้คุณค่า อ่านี่ก็เป็นคำขวัญที่เด็กๆช่วยกันแต่งเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานกันนะคะ แล้วพวกเราล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการประหยัดพลังงาน จากเรื่องที่เราอ่านเป็นยังไงบ้างคะ แค่น้ำมันขึ้นราคาเป็นอย่างเดียวใช่ไหมคะ ขึ้นราคาอย่างเดียว เกิดผลกระทบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแพง แก๊สขึ้นราคา หรือเป็นยังไงคะ เงินไม่พอใช้จ่ายนะคะ นักเรียนในฐานะที่เป็นเด็กๆ เราก็สามารถช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในการช่วยประหยัดประหยัดพลังงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประหยัดน้ำ ประหยัดไฟฟ้า ประหยัดน้ำมันนะคะ ตรงนี้เราสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ คราวนี้นักเรียนลองมาตอบคำถามกันนะคะ ผลกระทบจากน้ำมันขึ้นราคา มีผลกระทบต่อนักเรียนอย่างไรบ้าง อย่างไรบ้างคะ จากที่เราอ่านเป็นยังไงคะ กินอาหารไม่อิ่มใช่ไหมคะ จะอาบจะอาบน้ำอุ่นก็ไม่ได้ พ่อแม่บอกว่าเปลืองแก๊สใช่ไหมคะ อาบน้ำนานไปหน่อย ก็โดนดุว่าเป็นยังไงคะ เล่นน้ำไม่ประหยัดน้ำนะคะ ส่วนผลกระทบต่อส่วนรวมล่ะคะ น้ำมันขึ้นราคา ของแพงใช่ไหมคะ แล้วก็ เงินไม่พอใช้ใช่ไหมคะ เพราะของแพงอ่าต่อไปนะคะ ในบทอ่านที่เราอ่านเมื่อสักครู่ เสนอแนะการประหยัดพลังงานในเรื่องใดบ้าง นักเรียนจำได้ไหมคะ จำได้ไหมคะ เดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ใช่ไหมคะ ขี่จักรยานแทนการขี่รถยนต์หรือการนั่งรถยนต์ หากจะไปที่ไหนไปในทางเดียวกันก็นั่งรถคันเดียวกันใช่ไหมคะ ผลัดกันขับกันคนละวัน ไม่เปิดปิดตู้เย็นบ่อยๆ ใช่ไหมคะ อะไรอีกคะ อะไรอีกคะ เตรียมผ้าให้พร้อมที่จะรีด แล้วรีดในคราวเดียวกัน แล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องควรเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ห้าเพื่อช่วยประหยัดไฟ แล้วหลอดไฟที่ใช้ในบ้านก็เปลี่ยนเป็นหลอดประหยัดใช่ไหมคะ มีอะไรอีกไหมคะ เวลาอาบน้ำเป็นยังไงคะ ไม่เปิดน้ำทิ้งขณะถูสบู่หรือแปรงฟันให้ปิดน้ำก่อนนะคะ แล้วหาก แสงสว่างยังพอมียังสว่างก็ไม่ควรปิดไฟนะคะ ก็ไม่ควรเปิดไฟนะคะ ขอโทษ แล้วก็ อ่าเวลาจะออกไปข้างนอกใช่ไหมคะก็ดูก่อนว่าในบ้านยังเปิดพัดลมเปิดแอร์อยู่หรือเปล่าปิดให้เรียบร้อยปิดไฟให้เรียบร้อยนั้นเราก็จะสามารถ ช่วยประหยัดพลังงานแถมยังช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดเงินด้วยนะคะ สำหรับภาระงานในวันนี้ของเรานะคะให้นักเรียนทำทักษะภาษาหน้าห้าสิบสองข้อที่หนึ่งและข้อสองนะคะเขียนสวยๆค่ะแล้วคุณครูจะรอตรวจที่โรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ